สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเบียร์อีกแล้วนะคะที่ Perfectcar อาณาจักรรถมือสองนะคะ ที่นำคัดสรรรถดีๆ รถเกรด A เข้ามาให้คุณนั่นเองนะ เราอยู่กันที่ถนนสุขุมวิท105 ซอยลาซาน 87 นะคะ วันนี้เบียร์จะมารีวิวในส่วนของตัวรถเก๋งที่น่าใช้นะคะ อีกรุ่นหนึ่งเลย ตัวนี้เป็นค่ายโตโยต้านะคะ เป็นรุ่นสุดฮิตเลยก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้เป็น Vios นะคะ เป็นตัว G นะ รถเป็นปี 2013 นะคะสำหรับคันนี้สีนี่ก็ค่อนข้างที่จะดูแปลกตาแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับตัวสีนี้นะ มาดูด้านหน้ากันก่อนค่ะ ด้านหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็ กระจังหน้าของเขาออกแบบมาเป็นโครเมียมค่ะ รุ่นนี้มีโลโก้โตโยต้ามาให้ด้วยนะคะ ด้านล่างตัดสีดำมาให้ เพิ่มในเรื่องของการมีมิติหน้ารถนั่นเอง ด้านหน้าออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูน่าใช้แล้วก็สวยงามค่ะสำหรับตัวนี้ดูลงตัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ แม็กเป็นแม็กเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ขอบ 15 แล้วก็ช่วงล่างนี่เป็นดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อมีครีบระบายความร้อนให้ด้วยนะคะ ระบบช่วงล่างค่ะ ตัวนี้เป็นอิสระ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะคะ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็น torsion beam แล้วก็พร้อมเหล็กกันโคลงนะคะสำหรับตัวนี้ ระบบเบรกใส่ ABS เข้ามาให้ค่ะ แล้วก็มีระบบกระจายแรงเบรก EBD พร้อมด้วยระบบเสริมแรงเบรก BA เขาก็ใส่มาให้ด้วยเช่นกันนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย มือเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ด้านข้างตัวนี้กระจกสติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่เหมือนเดิมทุกจุดนะ มีตัวมกให้นะคะ แสดงว่าตัวนี้รถไม่เคยโดนถอดกระจกมาแน่นอนนะคะ มาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ ไล่มานะคะ ตัวด้านท้ายนะ ด้านท้ายไฟท้ายออกมา ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะรับกับตัว มุมต่างๆของเขานี่ดูค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะสำหรับไฟท้ายของเขาดูใหญ่แล้วก็มองเห็นได้ชัดเจน มีคิ้วโครเมียมเสริมเข้ามาให้นะคะสำหรับตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการมองเห็นท้ายรถของเรานั่นเองนะ แล้วก็มีโลโก้ตัว G มาให้โลโก้ Vios พร้อมด้วยโลโก้ Toyota ค่ะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ค่ะตัวนี้ เรามาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะ สภาพโดยรวมภายนอกแล้วไม่มีในส่วนของตัวริ้วรอยใดๆนะลักยิ้มไม่มีสะเก็ดหินไม่มีนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวมาดูด้านในห้องโดยสารค่ะ มาดูภายในห้องโดยสารคันนี้นะคะ ตัวนี้เบาะเป็นเบาะผ้านะ แล้วก็ตัดลายสีน้ำเงินมาให้ดูค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะสำหรับเบาะของเขา แล้วก็ระบายความร้อนได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยสำหรับเบาะผ้าตัวนี้ค่ะ แผงคอนโซลค่ะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดสีโครเมียมมาให้ด้วยค่ะสำหรับตัวแผงคอนโซลของเขาค่ะ ในส่วนของตัวหน้าจอวิทยุรองรับในส่วนของ AM FM นะคะ ตัวนี้ AUX USB ได้ค่ะ ขออนุญาตปิดวิทยุก่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ 4 สปีดนะคะสำหรับคันนี้ มีโหมดสปอร์ตให้สำหรับใครที่ชอบเร่งแซงนะคะสำหรับตัวนี้นะ พวงมาลัยตัวนี้เป็นแบบ Rack and Pinion Power นะคะ ไฟฟ้าแล้วก็มี Airbag มาให้คู่หน้าค่ะสำหรับคันนี้ พวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction ค่ะ ด้านซ้ายควบคุมในเรื่องของตัวมัลติมีเดียต่างๆ ได้ เปลี่ยนโหมดได้ เปลี่ยนโหมดวิทยุบนพวงมาลัยได้ค่ะสำหรับคันนี้ มาตรวัดออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตค่ะ มี silver ring มาให้ก็คือขอบโครเมียมด้านบนให้นั่นเองนะคะ ดูแลสบายตาค่ะ มองเห็นได้ชัดเจนค่ะสำหรับตัวมาตรวัดของเขาค่ะ ระบบแอร์มีระบบไล่ฝ้ามาให้ค่ะ ระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในตัวรถก็ใส่เข้ามาให้ แล้วก็ปรับอุณหภูมิแรงลมได้ปกติค่ะสำหรับคันนี้ ตัวกระจกตัวนี้นะคะ ขึ้นลงแบบไฟฟ้านะ รวมไปถึงในส่วนของตัว กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ตัวนี้ ขึ้นลงแบบไฟฟ้าสัมผัสเดียวเฉพาะฝั่งคนขับ แต่อีก 3 บานก็ขึ้นลงแบบไฟฟ้าปกตินะคะ สภาพโดยรวมห้องโดยสารคันนี้ไม่มีที่ติค่ะ กระจกก็ตัดลดแสงแบบแมนนวลได้ปกติ แล้วก็ม่านบังแดดมีกระจกมาให้นะคะ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ตัวเบาะยังค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่าชำรุดเลย เพราะว่าตัวนี้รถเป็นปี 2013 แต่สภาพห้องโดยสารนี่บอกได้เลยว่าเอี่ยมมากๆ ใหม่มากๆ confirm เลยว่าใครได้ไปนี่ ไม่ผิดหวังค่ะสำหรับคันนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะราคาสบายกระเป๋าด้วย เดี๋ยวเบียร์จะพาไปดูในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ว่าห้องเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องค่ะ เราเริ่มกันก่อนเลยจากน็อตฝากระโปรงด้านในนะคะสำหรับตัวนี้น็อตยังเดิมๆทุกจุดค่ะ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเลยนะคะสำหรับตัวน็อตของเขานะ สภาพน็อตยังไม่เคยโดนถอดโดนขยับนะคะสำหรับตัวนี้ สติกเกอร์มอกยังอยู่นะยังสมบูรณ์แบบอยู่เลยแล้วก็ในส่วนของตัวฝาครอบห้องเครื่องก็ยังเดิมๆยังสะอาดแล้วก็ไม่มีจุดที่ชำรุดนะคะ แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ดีค่ะแล้วก็น้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มค่ะสำหรับรุ่นนี้ ตัวท่อต่างๆท่ออินเตอร์ต่างๆก็ยังอยู่เหมือนเดิมสมบูรณ์แบบทุกจุดค่ะรอยมาร์กสีจากโรงงานยังอยู่ฉนวนกันความร้อนด้านบนยังใช้งานได้ค่ะแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบหมด ย้ำเลยว่าตัวนี้ โครงสร้างเดิมๆโครงสร้างหลักเดิมมาจากโรงงานนะคะไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนเพราะว่าที่ Perfectcar ของเราเนี่ยรับประกันในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้นะคะเราไม่เอามาขายนะเราย้ำว่าเราคัดเกรดมาให้ทุกคันนะคะสำหรับรถ ที่เรานำมาลง YouTube ลงคลิปให้ดูนะคะเดี๋ยวเบียร์จะพาไปดูในเรื่องของราคาค่ะรับรองได้ว่าราคาคันนี้เนี่ยถูกใจหลายๆคนแน่นอนเดี๋ยวไปดูราคาค่ะ มาดูในเรื่องของราคาของตัวเจ้า Toyota Vios คันนี้กันบ้างค่ะ รถเป็นปี 2013 นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5G ราคาอยู่แค่ 367,000 บาทนะคะ ยังไม่พอนะที่สำคัญเรามีโปรโมชั่นรองรับสำหรับใครที่อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมกับเรานะคะ จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะคะ สูงสุดคันนี้เราเปิดจองได้ถึง 20,000 บาทเลย แล้วที่สำคัญใครที่ดูโปรโมชั่นออนไลน์กับเรานะคะ จองออนไลน์เข้ามาเท่าไหร่เราลดคืนไปเลย 10 เท่า บอกเลยนะว่า 10 เท่านะคะ สูงสุดเราเปิดจองได้ถึง 2,000 บาทเลยสำหรับคันนี้คุณรับไปเลยส่วนลด 20,000 บาทจาก Perfectcar ของเรานะคะ ใครที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ เดินทางเข้ามาได้ที่ถนนสุขุมวิท 105 ซอยลาซาล 87 นะคะ หรือว่าจะโทรมาที่แคปชั่นด้านล่างได้เลยนะคะ แอดมินพร้อมให้ข้อมูลนะ แล้วก็ออกรถค่ะ โปรโมชั่นเริ่มต้นแค่100 เดียว แล้วก็ที่สำคัญนะ100 เดียวไม่พอ มีฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปีให้กับลูกค้าเต็มๆอีกด้วย รับประกันสูงสุดถึง 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรเราก็มีให้วันรับรถค่ะ เรามีในส่วนของตัวบริการล้างขัดเคลือบสี แล้วก็ตรวจเช็ครถ 29 รายการให้กับลูกค้าด้วย ใครที่ดูคลิปเบียร์อยู่ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่คุณจะไม่พลาดนะคะ รถดีๆ ที่เรานำมาให้ดูทุกวันนะคะ เราลงคลิปให้ดูทุกวัน แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ ค่ะ จาก Perfectcar ค่ะ วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ